I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates.
สวัสดีค่ะ สมาชิก 2bbrideTV นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะนำความรู้เรื่องเกี่ยวกับพานส่งตัวมาฝากค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยอยู่กับคุณแป้งค่ะจากร้านสุพรรณิกานะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไงให้คุณแป้งแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ชื่อแป้งนะคะก็ตอนนี้ช่วยดูแลที่ร้าน
ค่ะ
สุพรรณิกาก็ดูเกี่ยวกับเรื่องชุดขันหมากก็พิธีมั่นเช้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคำถามวันนี้นะคะพลอยจะถามในเรื่องของพานส่งตัวค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแป้งช่วยอธิบายดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วทำไมต้องมีค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะคุณแป้ง
ก็พานส่งตัวก็คือจะเป็นพานที่เอาไว้ใช้ในช่วงพิธีส่งตัวนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีของที่มีความหมายมงคลค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะคุณแป้งแมว
ก็ เรียกว่าแมวนอนหวดนะคะ หรือว่าบางคนใช่บางคนก็เรียกว่าแมวคลาวก็คือความหมายคือว่าให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะ
แมวนอนหัว อ๋ออยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะ
ใช่
ต่อไปค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยคะ
ก็คือเป็นฟักนะคะเขาก็บอกว่าฟักก็คือให้แบบใจเย็นเหมือนฟักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟัก อ๋อใจเย็นเหมือนฟักค่ะ โอ้โอ้อันนี้คืออะไรเอ่ยคะ
อันนี้ <laughs> ดู hardcore ก็เป็นมีดนะคะเขาเรียกว่าเอาไว้ฟันฝ่า อุปสรรคอะไรเงี้ยเวลาที่ใช
ฟันฝ่าอุปสรรค่
เวลามีสถานการณ์ปัญหาหรือว่ามีข้อขัดแย้งเงี้ยก็ให้ฟันฝ่าสามารถผ่านพ้นไปได้เงี้ยค่ะ
ถ้ามีหลายเรื่องก็เอาหลายเล่มใช่ไหมคะ
เล่มเดียวเล่มเดียว
อ๋อโอเคอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือฟักทองจริงก็คือเหมือนกับเป็นความหมายมงคลนะคะก็คือให้มีแบบฟักเงินฟักทองนะคะมีแบบความเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไก่ก็คือเขาบอกว่าให้ตื่นก่อนไก่ขยันทำมาหากินนะคะ
นี่ อ๋อสุดยอดอ่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หิน ก็คือค่ะเป็นหินนะคะ
หิน
<laughs> ให้หนักแน่นหนักแน่นเหมือนหิน
อ๋อ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นครกบดยาก็จะมีครกกระสากก็เรียกว่าเป็นของที่อยู่คู่กัน
อืม
ค่ะ สนับสนุนซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโถใส่น้ำก็คล้ายๆกันนะคะก็ให้แบบว่าใจเย็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ รวมๆก็คือเหมือนกับแบบเป็นพานที่ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะเขาก็จะให้แง่คิดกับคู่บ่าวสาวเวลาที่เหมือนกับในการดำเนินชีวิตคู่ว่าแบบต้องมีหลักการอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้เกี่ยวด้วยป่ะคะเนี่ย <laughs> อันนี้คือ
เกี่ยวด้วย <laughs> อันนี้คือเป็นกระต่ายก็เรียกว่าให้ว่องให้ไวไม่เฉื่อยชานะคะค่ะแล้วก็มีไม้เท้า
อ๋อค่ะ
ก็คือแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรเงี้ย
อ๋อนี่คือความหมายของมันนี่เอง
ใช่ ก็จริงๆแล้วพานหลักๆก็คือจะเป็นในที่อยู่ในพานเนี้ยค่ะแล้วก็ส่วนกระต่ายมีดแล้วก็
ค่ะ
ไม้เท้าเนี่ยบางทีเขาก็จะเสริมเพิ่มเข้ามาค่ะแต่ว่าในเบื้องต้นส่วนใหญ่ที่
อ๋อ
บ่าวสาวมักจะใช้ก็จะเป็นพานนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ในนี้มีสำลีด้วยนะคะ
ไว้ทำอะไรอะคะ
สำลีก็คือบอกว่าไม่ให้หูเบา
อ๋อตอนแรก่คิดว่ากั้นไม่ให้มันเสียงดัง
ใช ไม่ <laughs> ไม่ให้หูเบาเพราะว่าเวลาที่อยู่เป็นคู่แบบบางที
อ๋อแก้วหูเบา
ใช่ถ้าเราหูเบาบางทีก็แบบทำให้เกิดปัญหาในคู่สมรสได้เขาก็บอกว่าอย่าหูเบาแล้วก็ให้หนักแน่นเหมือนหินเนี้ยค่ะ
อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนตื่นก่อนไก่ขยันทำมาหากิน
ก็จะเป็น ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ว่าลูกค้าหลายคนมาเจอน้องแมวกับไก่ก็บอกว่าไม่เอาได้ไหม
ใจเย็นเหมือนฟ้า
<laughs> ว่า
<chuckles>
ไม่อยากอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่อยากตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าพานส่งตัวค่ะก็จะเป็นประมาณนี้
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างล่ะคะความรู้เรื่องเกี่ยวกับพานส่งตัวนะคะถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยทั้งพลอยเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพานส่งตัวค่ะพบกันใหม่วันหน้านะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say.